สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน Official ครับ นี่ครับหลังจากที่ รายงานไปครับสัญญาณบ่ค่อยมี วันนี้ทีมงานเฮาพากันนอนอยู่รีสอร์ทครับ รีสอร์ทของไผของมันเลย ไอ้เถ่าก็ได้รีสอร์ทของหนึ่ง การ์ดสวัสดีครับการ์ด ไหนไม่ไปนอนรีสอร์ทกับเขาเหรอ
ฮะ
ไม่ไปนอนรีสอร์ทกับเขาเหรอ
บอกครับ
อ๋อเนี่ยรีสอร์ทคนละห้องเลย
โอ้
แล้วได้อะไรอะไรกันกินเนี่ย โอ้ยยังเนี่ย
ยังเลยครับ
ลาบเนื้อแล้วคือมันเหลืออะไรไม่อุ่นจริง
โอ้ยลาบมาขึ้นนี่
เออในทางน้ำแข็ง ดีแล้วครับ
กินเนี่ย
แบงค์
อุ่นแล้ว
สวัสดีครับโจ้ไปไหนแล้ว
พี่โจยังไม่มาไม่ถึงเลย
อ่ะพี่โอ สวัสดีครับพี่โอยังอยู่สบายดีนะ เออเอ้า
พี่โจแกไปซ่อมซ่อมแอร์อยู่พี่ แอร์รถ อยู่โคราช
ใคร ป้อ
นะครับ
รถใคร
รถของพี่เอสไงคันที่พี่เติ้ลขับนะ
โอ้คันนั้นบ่
นะครับ
ติดแอร์ ป้าติดแอร์อ้าวไหนๆก็ว่างแล้วมาเอาไกลมากแบบนี้
ใจเอาเลย
ไอ้ที่โตเลย
เอาน้องนั่งหางเครื่องเข้าไปใส่วัดบัดเนี่ย นอนหอดิ
นะครับว่าเพื่อนว่าไปนอนรีสอร์ทกันเหมือนกัน
โอ้เอา ไปโอ้ ห้อง รีสอร์ทห้องนั้นคือเจ้านั่นคือที่โชคดีเราถึงเมาเมื่อเลยวะ เออเอาละเขาเจ้ากับทำงานเมื่อยมาวัดปีวัดศาสตร์เขาเจ้านอนสบายสบายนะเถอะ เดี๋ยวมือได้
ไว้ บ้านมาย้ายไปร้องมันดูเลยเต้าหลุนแล้วนี่
เออเดี๋ยวมาได้ถึงเลขได้ที่ใจดอก <laughs> เมื่อไหร่ เดี๋ยวทีมคนไหว
แต่บอกฝากบอกไอ้พี่ไม่ได้ไม่ได้ฝนตกไม่ได้คุ้มผายเลยเปียกมันยอดอยู่
เอาคือว่าเออคือว่าคุ้มนะ
ป้าดฝนตกมัน
คุมไปแล้วมันบ่ทัน
นี่ครับพี่น้องว่าแล้วกันนี้นะครับอันผู้ดูแลสวนสัตว์อันเครื่องปั่น
คุ้มคุ้มไปแล้ววันนี้อยู่นะอุ้ยไอ้ท่านมันเปียกแล้วเสียแล้วท่านปล่อยแล้วท่านมา
มันเปียกแล้วมันโอ้ยขี้ไปออกไป
บาสิ
โอ้เดี๋ยวจะไปเบิ้งครับพี่น้องโอ้ยก็มี
ล้าง
เอฟ ซี เด้อ
แต่แต่แต่ว่าถึงชี้ไปมันถึงถึงลมมันแห้งครับมันแห้งอยู่
เอฟ ซี เพิ่นหลายเด้อพี่ก็จีได้ เอฟ ซี ก็จี เอฟ ซี ก็จีเดี๋ยวจะไปเบิ้ง
ไปเจอไปเจอมัน เอ๋ภาษาปั๊มขอท่านว่าโอ้ผมไม่ได้ครับท่านว่าเอฟซีสามสี่ครับ ท่านเอาตรงไม้ด้วยท่าน
เดี๋ยวคุ้มให้เล่าแน่เราก็ตัก
วันนี้ผู้สาวเซเว่นน่ะออกมาเหมือนเซเว่
เออ
พี่แต่
นหามันด้วยน่ะ
ผมก็ขอตุ๊กตา
มายืนนี่น่ะทุกประตูเซเว่นน่ะยืนทุก
โอ้ยก็หาจะไปคุ้มให้เล่าแน่ท้อพี่กดจีน่ะ
คุ้มไปแล้วตอนตอนเปียวมาก
ตอนนี้แหมตอนนี้แหม
ตอนนี้
มันมาว่าทันแล้วท่านมา
โอ้ยไปคุ้มเราไว้ในท้อเห็นมากระได
มื่นกันแหง
ระวังทั่วโลกเด้อ เอฟ ซี เราหลายได้กดจีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ฟังกันอยู่กัน อยู่กันเศร้านอนนี่ตัวเนี่ย ปล่อยกันสินอนล็อกนี่แหละนอนล็อกไอ้เท่านี่แหละ โอ้ นี่ครับอีพ่อมาเจออีพ่อคอย อีพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อได้ยังกิน
เขาอยู่ค่อยบ่เขาเจ้าขัวค่อยเลย
ที่มารับมานอนนี่บ่
งาน
พ่อนอนนอนรีสอร์ทห้องไหนเนี่ย ไปวางพ่อนอนมาเนี่ย
ห้อง วี ไอ พี
ใส่
นี่เลย
โอ้ยนี่ครับ
ไม่แนวกันนั่น
<laughs> พ่อมายากครับเราอยู่สบายอีพ่อเราอยู่สบายเราบ่ยากนะครับ
อยู่เบิ่งไฟฟ้าราษฎรว่าเขาอยู่กันจังไหนก็เลยมาสัมผัสเบิ่ง
ไฟฟ้าราษฎร
เออ
<laughs>
<laughs> อยู่นำไฟฟ้าราษฎร
โอ้ยนี่ครับพ่อพญาอาทิตย์เท่าครับเรา
ตัวคนคนอื่นพอพญาไหม
ก็ง่ายๆเลย
อันไปอยู่ดีด้วยเจ้าของได้เมื่อของเป็นพอพญาเนี่ย
ไม่บอกพ่อ ตามสบายนอนอะไรก็ได้เนาะบ่มีเงื่อนไขเนาะนอนแบบสบายสบาย
ตอนไหนก็ได้ แม่น บ่ได้นั่น
ผมว่าสบายนะนี่บางเนี่ย
แม่น
เอาดีเลย
มันลงอยู่
มันโล่งมันหยังอีก ลูกๆพากันไปอันนั่นเบิดเป็นบ่หานอนห้องนอนแหเบิดเอ้า
อืม
บ่หยังดอกทำงานไม่เมื่อยพ่อเนาะเขากลับบ่ได้พักตลอด
อืม
มื้อนึงเทื่อนึงก็เอ้าบ่เป็นหยังบ่ว่ากันดอก สัญญาณบ่ค่อยมีเด้อล่ะโหลด
คือว่าซื่อๆ
โหลดซ่าๆเนี่ย
อาจารย์รู้
ของผมนี่ล่ะทูนบ่ได้ได้ไหม
โอ้โห
นี่ครับพี่น้องว่างๆก็เอามาส่วนกันเฮาไกลมื้อนี้ อืม ครับ พ่อได้ยังกินพ่อ
ต้มปลา
ปลาต้มปลาสุดยอดแล้ว
ต้มปลาขาวจ้า
ปลา เยี่ยมจะไปใส่มา เห็นเจ้ายางไปกิโลหนึ่ง เจ้ายางไปยัง
ไปตลาดนะ อยู่หอตลาดนะ
ฮะ ได้ยังกินได้ยังกิน
อยู่ตรง
ซื้อเกลือก็ว่าเป็นตะทนกันดอกโอ้ย เจ้าเจ้าเจ้านอนใส่
นอนละนอนลงอยู่แล้ว
เจ้านอนกับไผนะ
ฮะ
นอนกับไผ
ไป
เจ้านอนกับไผนี่
บ่แม่นนี่
เจ้านอนวันไหน
เอานี่นะ
เปเจ้าเนี่ยเปควายเจ้าขาดเมื่อไหร่เป็นบ่
ยัง
เจ้าสินอนใส่ ผมมากินน้ำแน่เข้านะ ได้ยังมากินนะนะ ซื้อซ้ำนี่ ที่ตำหุงน้ำมันนะ อืม
มาตาม
เจ้าได้ยังกินเจ้านะให้กินน้ำมันเด้อ ให้กินน้ำนะ อืมเพิ่นต้มปลาตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง แม่ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ทำอะไรกิน
จี้ปลาหมึกค่ะ
เอาคือดีแท้
<chuckles> ผู้ใดมาดังไฟพอดีพอดี
ปลาหมึกผมมีได้ล่ะ
โอเค
ปลาหมึกตัวใหญ่ได้
ว้าย
แม่บ่ได้ไปพักกับลูกๆบ่
ไม่ไป
คือว่าอยู่แบบนี้สบายบ่ อืม
ถามว่ามีเงินไม่มี
ครับมีทุกคนนั่นแหละ
ใช่ถามว่าไม่ไม่ถ้าถามว่าแม่มีไหมก็ก็ความสุขของลูก
อืมแม่เพราะว่าเขาเมื่อยมา
ๆใช่
ต้องไปซิปเท่ามือบ่ได้ว่านี่ผมบ่ได้ว่าเลยไม่ว่าเลย
แม่นเขาไม่ได้ว่ากัน เขาไม่ได้ว่ากันคือใครอยากพักก็พัก
ก็แล้วแต่เนาะ
แม่แต่แม่นอนบนรถขอให้มีไฟกับห้องน้ำแค่นั้นืจบ
อ ม
แต่ที่แน่ๆต้องนี่ต้องขอบคุณพี่กันชัยนี่บูธนี่
ผม อืม
ใส่บูธ
ผมไม่ได้ตีเลย
ไม่มันแล้วแต่ส่วนตัวลูก
มาว่าผมว่าผมอยากให้ไป
บางทีเขาทำงาน
มันจริงๆไปอยู่บางเทือเนาะบางเทือเขาก็เปิดอยู่บางเทือเขาก็เปิดเยอะล่ะ
ไม่บางทีแม่ก็ความรู้สึกของแม่ดิ แม่แม่ไปไปได้แต่ว่า บางทีมันมันนอนแล้วมัน
มันบ่ขาด <laughs> มันก็แล้วแต่คนเนาะในแม่ว่าเนี่ย
ถามว่ามันคักอยู่ใช่มันคักอยู่แต่ว่าบางทีแม่ความรู้สึกของแม่แม่สิส่วนตัวของแม่ดิแม่สิเก็บเงินไว้ถ้ากิน
ครับ
สี่ห้าร้อยนี่ว่าเก็บเงินไว้
อืมก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน
แม่นเก็บเงินไว้กินข้าวความรู้สึกของแม่ได้นี่
ครับ
อ๋อนอนใจก็ได้
แต่สำหรับผมนะ ไปไปผมก็ดีนะผมว่าดีนะ
แม่นแต่ลูกลูก
เพราะว่าเขาทำงานมาเป็นสิบยี่สิบแบบโอ้
ลูกก็ทำงานมาเหนื่อยแล้ว
เนาะนอนสบาย
นอนอิ่มสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็หารกันบ่บ่กี่บาทดอก
ใช่ ลูกเข้าไปเขาก็หารกัน
โอ้ยบ่กี่บาท
แม่น ความสุขของมัน
อื
บ่ได้ว่ากันลูกบ่ได้ว่ากัน
ม แม่นบ่ว่าอันนี้บ่ได้ว่าเลยครับดีผมสนับสนุนซ้ำบ่ได้ว่าเด้
ใช่ แม่น บ่ได้ว่ากันความสุข
อืม ว่านี่ก็ไปเปิดห้องไป <laughs> อากาศมันเย็นอยู่ดอกเขามันร้อนก็บ่แน่อยู่บรรยากาศมันเย็น
แม่นโอเคอยู่มันฝนตกด้วยลูก
อืมครับ
แม่รู้ว่า
แม่แล้ว ตำส้มบ่ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
สุกไม่สุกก็ต้องกิน
<laughs> นี่ครับแม่โดม
สุกไม่สุกก็ต้อง
เขาเป็นคนสอนให้ผมเป็นคนมีค่า <laughs> แอดทำอะไรกินแอด
ตำถั่วค่ะ
อืม ตำถั่วกับอะไรปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋อง
อืม
ล้างก่อนล้างยังนี่
ดาวได้ยังกินดาว ได้ยังกิน ให้อายกินน้ำนะ อ๋ออายกินน้ำนะเนาะ โอ้ย ทีที่
เปรี้ยวหวาน
อืมเจียวหวาน
ตำแซ่บๆนี่แหละ กินข้าวหรือยังลูกได้อะไรกิน
แม่ สวัสดีครับ แม่ได้อะไรกิน
ยังไม่ได้ลงรถเลย
อ่า
เฮียนหัวเฮียนหัวไหม
นี่ไง
เพื่อนหัว
มาถามมาสิบบาท
เฮียนมันหัว
อืมเพื่อนหัว
เนี่ย
เอาทำไมไงก็มันหลายปีแล้วเนาะ
อยู่ไม่ได้เลยเสื้อผ้าเปียกหมดเลย
ได้ยังกินอ่ะได้ยังให้ลูกๆกินนะ
ปลาป๋อง
อืม
กินง่ายอยู่ง่าย
บ่วันไหนดอก เดี๋ยวว่างๆก็ไปไต่อึ่งให้กินนะ มื้อที่พัดต้มอึ่ง โอ้ยเดี๋ยวพักนะแค่นี้หมื่นหนึ่งเนาะก็ยังแค่นะ พอใหญ่พอพอจะลาเจ้าเสียจังบัดนี้
ทอดปลาผมมีกระทะว่ากระทะ
เด้อน่ะเตากันนะ
กระทะก็หายไหม
ตอนตั้ง
เตาเนี่ยเขาจะเอาไว้หยังเขาจะเอาไว้ย่างไก่บ่ ไว้กาดไก่
ถ้าก็หายแล้วกระทะก่อนแล้ว
ลุงเต็ม สวัสดี เอฟ ซี ถามหาอยู่เป็นไงยังอยู่อยู่ใช่ไหม
ตอนตั้งอ๋อ สวัสดีครับมันครับเพื่อน
ลุงเตรียมยังอยู่อยู่ใช่ไหมเนี่ยบอกเอฟ
อยู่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 ครับอยู่ครับ
ซี หน่อย
อยู่เลยอีก
<laughs> อยู่อีกสักปี
ก็อาจจะ
เอาจนได้ปิกอัพเนาะ
ขึ้นพอแล้ว
<laughs> โอ้ยนะครับ อาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอนไหมครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่ครับนอกกิน มันนี่กินบ่ปานไหนแม่หน่วยเราเอ็ดปลากระป๋องให้กินนะ
บ่บ่ได้ใส่
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเด้อเป็นกำลังใจทีมงานเฮา ทุกคนครับเนาะเอ้า ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ พอแล้วมือ